สวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนผู้ติดตาม ดาวโจน วี ไอ พี ดาวโจนอเมริกาดาวโจนสตาร์พี่น้อง มื้อเช้าเขาทำงานคักเลยพี่น้องเด้อได้สี่หลุดเด้อพี่น้องสามเล่าได้ สามดาวได้สี่หลุดพี่น้องเก่งเก่งเก่ง ถ้าเขามาเนี่ยเขายืนอยู่ตลอดที่พี่น้องพ่อได้ลุ้นกันอยู่ดิ แต่ว่าหังเป็นหกทุ่มเคืองผลเวลาบินใน ผู้เบิ่งก็เบิ่งอยู่ดอกผู้ใดเบิ่งก็มีอยู่ก็ดีใจนำผู้ใดเบิ่งผู้ใดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ ผู้รับก่อนก็ ฮอดมันก็กดใบรถพี่น้องจังรับเด้อพี่น้องเด้อ เก่งเก่งมื้อเช้านี่ได้สี่ สี่หลุด สามสามดาวสามดาวได้สี่หลุด สามดาวจนได้สี่หลุดเลยพี่น้องเก่งขนาดเลย เอาเบิ่ง ได้เวลาออกอากาศแล้วพี่น้องเบิ่ง หน้าปกงามๆกันเนาะพี่น้องเนาะงามย่ำมือแรง พุ่นที่สร้างพระใหญ่นี่สร้างท้าวเวสสุวรรณแล้ว จากหน่อยนี่เวสสุวรรณ สร้างแล้วแล้วนี่โอ้ยเลขออกดีปันยังพี่น้องแตกปังปังแล้วเลขบานนี่แม่นก็แม่นอยู่ในวัดนี่ละบานแม่นอยู่กับปูนี่ละ อันเวสสุวรรณแล้วพระใหญ่แล้วเนาะแม่นเลยบานนี่ เอาเป็นเอาละพี่น้องเนาะ แต่ละมือรายการทุกรายการแตกปังปังละบานนี่ เอาพี่น้องจักหน่อยก็ไปเบิ่ง ดาวโจนสตาร์ดาวโจน วี ไอ พี ดาวโจนอเมริกาเลยเนาะพี่น้องเนาะ สามดาว มาพี่น้องบ้านนี้ผู้ติดตามดาวโจน วี ไอ พี ดาวโจนอเมริกาดาวโจนสตาร์เนาะพี่น้องสามดาว สามโจร ได้สี่ลูดแล้วพี่น้องมือเศร้านี่เก่งเก่ง ดีใจนะพี่น้องผู้ติดตามเนาะ หน่อยๆเข้มๆนี่เก่งอีหลี เดี๋ยวก็มีแตกอีกพี่น้องเมื่อวานมีแตกอยู่ มื้อนี้บ่แตก มื้อเช้านี่บ่แตกมื้อวานนี่มีแตกพี่น้อง แต่มาอันเดียวแตก มื้อนี้บ่แตกแต่มาสี่หลุดพี่น้องเก่งเนาะพี่น้องเนาะ ดีใจนำพี่น้องผู้ติดตามผู้เขามา เบิ่งมาส้มมาติดตามแต่ว่าเป็นรอบดึกเด้อพี่น้องเด้ออดเอา ผู้อยู่ตลาดไปตลาดทำงานดึกๆกลางคืนกะกลางคืนก็ได้ ได้เขาลูดได้เขาเล่นแล้วพี่น้อง หกทุ่มครึ่งก็ปล่อยออกมาแล้ว สุดดาวโจร วี ไอ พี ดาวโจรอเมริกาดาวโจรสตาร์ ออกมาปล่อยออกมาแล้ว แต่มันซี หกทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องศูนย์ศูนย์จุดสามสิบไหม หกทุ่มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หกทุ่มครึ่งละศูนย์ศูนย์จุดสามศูนย์ เอาก่อนจะไปเบิ้ง วันที่สิบเอ็ด มื้ออื่นเช้าก็เบิ้ง มื้อเช้านี่ก่อนพี่น้องที่ผ่านมาก่อน ดาวโจน วี ไอ พี เด่นหก เด่นหกล่องสอง เข้าหกแล้วพี่น้อง เข้าหก ได้สามหกหลุด แล้วก็มาดาวโจนอเมริกา เด่นสามล่องหก ได้ทั้งสามทั้งหกละเขาทั้งสองตัวเลยพี่น้อง ก็เขา หกเจ็ดศูนย์สามสองหลุดพี่น้อง สองหลุด สองเด้งนะพี่น้องเนาะหกเจ็ด หกเจ็ดศูนย์สาม แล้วก็ มาดาวโจรสตาร์ เด่นสาม ล่องหกกับเขาสามแล้วโหลดพี่น้องได้หนึ่งสาม สี่หลุดพี่น้องเก่ง เก่งเก่งเก่ง อาบาทนี่มาเบิ้งของวัน ที่สิบเอ็ดมื้ออื่นเช้าพี่น้องหกทุ่มครึ่งนี่ละบ่ฮอดมื้ออื่นเช้าละเป็นมือใหม่ กำลังเริ่มเป็นเขามือใหม่นะพี่น้องเนาะหกทุ่มครึ่ง เป็นมือใหม่แล้ว ก็เลยเลยลงวันที่สิบเอ็ดบ่ได้ลงวันที่สิบแม่นบ่เป็นมือใหม่แล้วเด้ เอาพี่น้องก็เห็นผู้ใด ผู้หนึ่ง คอมเมนต์มาว่า หา ช่องของปูบ่เห็นพุ่นนะเบิ่งหาน้อยหาน้อยเขาดีๆหาบ่เห็นซั่น ให้พิมพ์คำว่าตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิเห็นเองหาเบิ่งพิมพ์เขามาว่าตาขุนพารวยนั่นล่ะ คือของแท้เลยพี่น้องเอาบาดนี้บ่เว้าหลายอย่าห่างมาเบิ่ง ดาวโจน วี ไอ พี วันที่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจับคู่เลยพี่น้องบ่เว้าหลายอย่าห่างจัดแล้ว จับคู่ ดาวโจน วี ไอ พี จับคู่ หนึ่งสอง สี่ห้า สี่ห้าสี่หนึ่ง วิ่ง สี่หนึ่ง วิ่งสี่หนึ่ง กลมสี่หนึ่ง ล่องสี่ห้า ล่องหนึ่งสอง คู่วิ่งเด่นสี่ล่องหนึ่ง ดาวโจนส์อเมริกา ดาวโจนส์ โจน อเมริกา อเมริกา อเมริกาจับคู่ ดาวโจนส์อเมริกาจับคู่ แปดสอง สี่เก้า วิ่ง สี่เก้า วิ่งสี่เก้า กลมสี่เก้า ล่องแปดสอง คู่วิ่งเด่นสี่ล่องเก้า ดาวโจนส์สตาร์ โจน สตาร์ ดาวโจนสตาร์จับคู่ หนึ่งห้า หนึ่งหก ห้าหก วิ่ง หนึ่งหก วิ่งหนึ่งหก กลมหนึ่งหก ล่องหนึ่งห้า ล่องห้าหก คู่วิ่ง เด่นหนึ่งล่องหก กลุ่มไล่พี่น้อง กลุ่ม หกหก ศูนย์เก้า สอง สี่สามศูนย์ โทรมากก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ สามห้า สี่ห้า ไล่ เอาแคปหน้าจอพี่น้องเอาไปลุ้นโชคกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นเช้า เข้ามือใหม่ ไว้ไว้หกทุ่มครึ่งแล้วพี่น้อง หน่อยๆเข้มๆพี่น้อง สามดาวได้สี่หลุดเมื่อวาน เมื่อเช้า มื้อนี้มีแตกน้ำเลยพี่น้องเด้อมีห้าหกไปกับว่าจักแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันอยู่ที่หกแม่นว่า สามก็อยู่ที่หก มีแตกน้ำก็อยู่ที่ห้าที่ สี่ไปนี่แหละขันเทั้งแตกเทั้งหลุดก็อยู่หกคือเก้าละพี่น้องเนาะ ก็อยู่ที่หกสูงสุดอยู่ที่หกพี่น้อง อยู่ที่หกหลุดหก หกหลุดหกแตกพี่น้อง หกจอ ละดาวโจนส์วีไอพี วันที่สิบเอ็ด มิถุนาสองห้าหกแปดพี่น้อง ของมือนี้ของมืออื่นเช้าพี่น้องของวันที่สิบเอ็ด จับคู่ หนึ่งสอง สี่ห้าสี่หนึ่งวิ่งสี่หนึ่งกลมสี่หนึ่ง ล่องหนึ่งสองล่องสี่ห้าคู่วิ่งเด่นสี่ล่องหนึ่ง ดาวโจนส์อเมริกาแปดสอง สี่เก้า วิ่งสี่เก้ากลมสี่เก้าล่องแปดสอง คู่วิ่งเด่นสี่ล่องเก้า ดาวโจนสตาร์ หนึ่งห้าหนึ่งหก หกห้าหก วิ่งหนึ่งหกกลมหนึ่งหกล่องหนึ่งห้าล่องห้าหก คู่วิ่งเด่นหนึ่งล่องหก เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ บอกต่อๆกันไปเด้อพี่น้องไล่กันหน่อยๆเดินดีๆสิหน่อยๆเข้มๆนี่ สมบูรณ์แบบทุกมือแหละพี่น้องนะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โศกๆมันๆได้อพี่น้องเด้อเฮงๆปังๆกันทุกผู้ทุกคน เงินให้น้องท่องให้ไหลพี่น้อง บ่เก็บบ่จนเด้อพี่น้องเด้อ ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้องครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุข พอกันอีก วันที่สิบสองพนละพี่น้องบัดนี้ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดี